สวัสดีครับ ผมดรชูนะครับ วันนี้บริษัทไทยคิงมอเตอร์อินโนเวชั่นนะครับ เราจะพามาดูรถ conversion จากน้ำมันเป็นไฟฟ้านะครับโตโยต้าวีโก้รถคันนี้เป็นรถคันแรกของอีเกียอ่าหรือว่าของเอ็มเวอร์นะครับในการดัดแปลง เรามาดูครับมาดูอุปกรณ์ รถคันนี้ทำการดัดแปลงไปที่เรียบร้อยนะครับ จะเป็นอ่าชุดเพลาเพลามอเตอร์ เป็นชุดเพลามอเตอร์ rear axle นะครับ จะเป็นเอ่อมอเตอร์ติดเพลานะครับ ไม่ใช่เป็นมอเตอร์ยิงเพลากลางเดิมของรถสันดาปนะครับ มาดูอ่าอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ บี ซี ยู อ่า converter อ่า controller นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นอ่าหัวชาร์จ Type ทูนะฮะจะเป็นหัว Type ทูนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่าง
หายชัดเจนนะ
ตัวด้านล่างจะเป็นในตัว มอเตอร์ มอเตอร์ติดเพลา นะครับ อันนี้เราเรียกว่าตัวนี้เป็นการขับหลัง เราพามาดูรอบคันรอบคันพวกนี้เป็น อี วี ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น อี วี ทั้งหมดนะครับ ดูมอเตอร์ดูมอเตอร์ มอเตอร์ด้านล่างนะครับ ตอนนี้เราพามาดู เราจะทดสอบในการขับนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรก เดี๋ยวปิดปิดฝาให้พี่หน่อย ตัวนี้นะครับ ก็เปิดกุญแจปกตินะครับ เปิดกุญแจปกติของรถเหมือนรถสันดาปนะครับ แต่รถไฟฟ้าจะไม่มีเสียงนะครับ รถไฟฟ้าจะไม่มีเสียง ตอนนี้เปิดละไม่มีเสียงนะครับ รถติดละตอนนี้นะครับ ปุ่มของรถไฟฟ้าคันนี้เนี่ยโตโยต้าวีโก้ที่เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฟฟ้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวปิดเพลงแป๊บนึง อ่า จะมีอยู่สามปุ่มนะ N D R N คือว่าง R คือถอยหลัง D คือเดินหน้านะครับ แค่นี้นะครับ ในส่วนของ อ่า คำสั่งของที่เท้านะครับ ในการขับ ตรงเท้านะครับ ก็จะมีแค่ จะมีคันเร่ง มีเบรก ไม่มีคลัตช์นะครับ รถไฟฟ้าเราเอาคลัตช์ออกนะครับ เพราะว่ารถเดิมน้ำมันจะมีคลัตช์นะครับ ก็คล้ายๆ รถคันนี้คล้ายๆ ก็เหมือน รถออโต้นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบในการขับดูนะครับ เราจะเบรกก่อนแล้วเราก็ปรับมาที่ตัว R เราจะถอยหลังก่อนนะครับ อันนี้รถไปละ นิ่มมากนิ่มมากนะครับ รถไฟฟ้าคันนี้นะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบอัพนะครับ ตอนนี้เราจะเดินหน้าดูนะครับ นี่นิ่มมากรถไฟฟ้า ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราได้นะครับ บริษัทไทยคิงมอเตอร์อินโนเวชั่นนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำโครงการของรถอ่าที่เป็น ขนส่งพัสดุนะครับ ของรถโตโยต้าวีโก้ที่เป็นตู้ทึบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกครับว่ามีกี่คัน อันนี้เราก็เพิ่งซื้อมานะครับ ก็จะเป็นน้ำมันครับเป็นสันดาป เรากำลังจะทำการดัดแปลงให้เป็นไฟฟ้านะครับคันที่หนึ่งเป็นตู้ทึบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันที่สองนะครับ เราก็จะทำ เป็นสันดาปเหมือนกันนะครับ เป็นน้ำมัน เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าทั้งหมดคันที่สองคันที่สามนะครับเหมือนกันนะครับ จะเป็นตู้ทึบนะครับ ก็จะทำการดัดแปลงเป็นไฟฟ้าทั้งหมดก็คันที่สี่นะครับ เราก็จะทำการดัดแปลงเป็นไฟฟ้าทั้งหมดครับ ครับก็ท่านใดสนใจติดต่อบริษัทไทยคิงมอเตอร์อินโนเวชั่น ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง หก แปด ครับ สวัสดีครับ